อืม อันนี้คือ พี่น้องหูบ่ว่าไผปลูกกองไม้ เป็ดจ้ะ เอ้าคือว่าว่าเป็ด เป็ดปักกิ่ง แต้วแวววัด เป็ด ปักกิ่ง ต้นไม้ก็เลยเกิดขึ้นเพราะเป็ด ปักกิ่ง <laughs> นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ วันนี้ไอซีพาพี่น้องมาเก็บผักอีกหนึ่งชนิดเนาะจ้ะเนาะ มันมีชื่อว่า clover จ้ะ clover เดี๋ยวไอจะขึ้นเขียนภาษาอังกฤษไว้ให้ข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะ หรือไอสิเอิ้นว่าเป็นผักแว่น ผักแว่นไทยหั่นนะ นี่เนาะ ลักษณะของมันก็คือ จะมี ใบนี้ที่เป็นกีบนี่สามกีบเนาะ แล้วจุดสังเกตที่เด่นๆคือตรงกลางจะเป็นสีขาวจ้ะ จะเป็นสีขาวเนาะ ถ้ามีดอกดอกจะเป็นสีขาวแล้วก็สีชมพูออกบานเย็นจ้ะ บางประเทศก็มีสีเหลืองนะนี่เนาะ อันนี้มันยังบ่เป็นดอกจ้ะ ผักชนิดนี้ ต่างชาติจะชอบนิยมนิยมกินเป็นสลัด สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูปิ้งปลาร้า อันนี้คือปลาแดกของเวียดนามเนาะ วัตถุดิบบ่มีอย่างหลายจ้ะ กระเทียม หอม ลูกโดด อันนี้ก็เป็นกกกระเทียมเนาะ ใบอันนี้ไอตัดมานี่เสียมามกจะเอาปลาแดกใส่นี่ละกะสิมกนะจ๊ะเนาะผักอันนี้มันชื่อว่า Curly dock เด้อพี่น้องจ๋าหรือที่ไอเอิญภาษาไทยว่าผักติ้วขม ส่วน sorrel ไอเอิญว่าผักติ้วส้มเนาะจ๊ะเนาะ sorrel คือตัวนี้เด้อ sorrel สำเนียงอาจจะบ่เป๊ะเนาะตัวนี้จ้ะ ส้มแห้งตัวนี้ส้มส้มไอเด็ดมาเพื่อจะเอามาใส่แทนมะนาวเสร็จแล้วจ้ะเนาะ เอามาห่อข้าวจี่ปอดเด็กน้อยเป็นตะคักอยู่ได้นี่ตอนสมัยเด็กน้อยนะสมัยบ่มีซีรีส์สมัยบ่มีพวกอาหารคือสมัยเมื่อนี้เนาะพ่อแม่ยำข้าวได้ปอดเด็กน้อยใหญ่ย้อนข้าวนั่นแหละ ยำ เขาเอิ้นใส่กบยังไม่รู้อะไรจำไม่ได้ ปลาร้านี่พี่น้องบ่ต้องเอาไปล้างนะจ๊ะเพราะว่า มันบ่เค็มมันออกหวานหวาน ใส่ลงไป อย่างก็แซ่บสัมปะแดกด้วยบ้านเฮานะ โอ้ยน้ำลายแตกจ้ะ หอมจ้ะ หอมตามมักเลยกระเทียม กกหอมนี่กกกระเทียมเอาพิษ ลูกโดด ลูกโดดลงไปห่อแบบนี้ ห่อเข้าไป แทงเข้าไปเลยจ้ะ กัด เสร็จแล้วหมกปลาแดกของอาย เสร็จแล้วจ้ะอายจะเอาไปหมกเนาะ เอาลงเลยจ้ะหมกไฟอ่อนๆเด้ออันนี้อาจจะเป็นเท่าแรกที่อายเฮ็ดจ้ะขึ้นละเคสเลยเพราะว่ามันบ่มีใบตองเนาะที่สิหมกปลาแดก จัดการใบ ผักติ้วขมนี้เลยล่ะ เอกเขลกไปเนาะ กับชีวิตมันน่าอยู่อยู่แล้วอุ้ย นี่พี่น้อง สุกแล้วจนเละ นี่จ้ะ อันนี้เป็นดอกอาร์ติโชกเข้าก็จนเย็นแล้ว อันนี้เป็น clover ที่อายไปเก็บมาอันนี้เป็นลูกอุกกาบาตจ้ะ แล้วละเด้อหิวข้าว เสียดายแต่ข้าวบ่ฮอดก็ยากเนาะอันนี้เป็นไก่ย่างเขาสวนกวางจ้ะลงมาจากภู ไปหาเห็ด เอ่อ เห็ดเพาะถึงภูก็เลยลงมาซื้อจ้ะ อือหือ มันคือแบบ มันจะเป็นแบบเหนียวๆ ละลายในปาก น้องนี่กินข้าวบ่แซ่บบัดเห็นหน้าอ้ายจำเป๊ะจำเป๊ะ อยากกินข้าวบ่แซ่บเลย พาพี่น้องมากินดอกอันนี้อาร์ติโชก หูดกินแบบนี้จ้ะ แนวแซ่บมันอยู่ข้างใน ตอนนี้กินแนวตรงนี้มาก่อน ค่อยแซ่บเด้อจ้ะ จ้ำ ปลาแดก ผักแว่น อืม แซ่บ หยาบนิดนึงปลาแดกนี่ไอ้บอกอีกกันเด้อมันบ่เค็ม เค็มอยู่แต่บ่หลาย หาข้าวมากินน้ำอายเด้อจ้าเด้อมื้อนี้นะมีแนวแซ่บ อันนี้มันเป็นไก่ย่างเนาะซื้อไก่ย่างมา อายไปหนึ่งจ้ะ อายอยากกินไก่นึ่ง ให้มันมีน้ำจังหน่อย คำละตัว อือหือ แซ่บอีหลี ผักแว่น ดอกนี้ไปตำแทนหัวปีแล้วแซ่บจ้ะ เพราะว่า มันคล้ายๆกับหัวปี เขากินตรงนี้มันเอง เห็นปะหูดกินตรงนี้แล้วก็ข้างในตรงแซ่บมันจ้ะ ลูกโหลดสองเลย อายไปเบิ่ง ช่องอื่น มีเห็ดเพาะเห็ดนั่นเห็ดนี่ออกใส่บ้านเฮาบึงกาฬหั้นนะ อ้ายมักเบิ่งคนหาเห็ดจ้ะหาของป่าทุกอย่างอ้ายเบิ่งเบิ่งด้ะ แต่ว่าอ้ายบ่เคยเม่นเนาะอ้ายมักไปเบิ่ง เขาจะไปหานั่นหานี่ ความสุข ถ้าอ้ายอยู่บ้าน ตอนนี้อ้ายก็ได้ไปหาผักอีลอกจ้ะ ไอเห็นเขาจะโพสต์ไข่จักจั่นในในเพจมหัศจรรย์สกลนะไอ้กลืนน้ำลายนำ กินใส่ข้าวเหนียวบายข้าวเหนียวแซ่บแซ่บเด้อ ไข่จักจั่น รสชาติมันเป็นแนวใดบ้าง เป็นนุ่มๆจ้ะ นุ่มดีดี ไข่ อืม ไผกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งช่องอายเด้อ กลืนน้ำลาย แซ่บเบิ่งนี่ปลาแดกก็ยังแซ่บเอา สถานการณ์ใน ฝรั่งเศสยัง บ่ดีเลยจ้ะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนตายหมื่นกว่าแล้วมั้ง ติดเชื้อกัน เป็นแสนแล้วมั้งอืม ก็ยังประกาศภาวะฉุกเฉินอยู่เนาะ ห้ามออกนอกบ้าน ถ้าบ่มีเหตุอันจำเป็น อืมข้าวเหนียวมัน เช้านี้ละ มีเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า น้องอาย น้องอายอยู่เมืองอะไร ทางเหนือ อายบ่ได้อยู่เหนือสุดเด้อจ้ะ อายอยู่เหนือตอนล่างเนาะ North West เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก หาหอยเนาะแต่ว่าช่วงนี้อายพาไปหาหอยบ่ได้เด้อจ้ะแต่ถ้าสสภาวะมันกลับมาปกติอะมาหาอายได้เนาะ เราสิพาไปจ้ะ ไปซ่อนกุ้งพร้อม ยามฮ้อนแล้วเนี่ย สองสามมื้อแล้วฮ้อน อายอยู่เมือง อายอยู่แวนจ้ะบริตานีเนาะ ถ้า อยากมาหาอายถ้าเดินทางแบบง่ายๆมารถไฟฟ้าเลย มา เครื่องบินเนาะถ้าอยู่คนละเมืองนะ ลงเมือง นองจ้ะใกล้ๆนองขี่รถมากับประมาณ เกือบชั่วโมงครึ่ง ตรงอายอยู่เนี่ยมันเป็นเมือง ขึ้นชื่อของทะเลจ้ะของทะเลหลาย ของทะเลนี่หลายแฮง ตรงอายุเนี่ย ขี่รถบ่ฮอดกิโลก็ฮอด พื้นที่ ทะเลตรงอายุเนาะแปดกิโลผม มีหลายชายหาดแฮง เผ็ด เดี๋ยวสิให้พาพี่น้องกินข้างในเลยเนาะ อยากอิ่มก่อนนะ อยากให้เบิ่งเนาะ เผื่อคนอยู่ ทางประเทศไทยบ่เคยเห็นนะ มันคือดอกอีหยัง ต้มนานขนาดเลยนะ ห่อนอยู่เลย ฮ้อน นี่แหละจ้ะเขาเรียกว่าใจมัน ใจของอาร์ติโชกตัวแซ่บของมันคืออยู่ตรงนี้ โอ้ย ฮ้อนอะ แป๊บหนึ่งเด้อ อันนี้คือลูกอุกกาบาตเนาะ บางคนสิว่าเจ้าคือบ่ผ่าแน่อายมันลูกทุ่งจ้ะ อายนอนมุ้งสีหู เออ ลืมทาย ทายพี่น้องก่อน พี่น้อง พี่น้องหูบ่ว่าไผปลูกของไม้ ไผปลูกของไม้ฮะ ตอบปะ ตอบไหม ผ่านใช่ไหม เธอเด้ บ่ตอบ คนแหละบ่แม่น บ่แม่นคนเลยเป็นไผ บ่แม่นคนบ่แม่นคน บ่แม่นคน เฉลยเด้อสะตอบบ่เคยถูกหล่ะหาเถื่ออะไรยกมือค่ะ เป็ดจ้ะ เอ้าคือว่าว่าเป็ด เป็ดปักกิ่ง แต้วแววแวด เป็ด ปักกิ่ง ต้นไม้ก็เลยเกิดขึ้นเพราะเป็ด ปักกิ่ง <laughs> จำเจียวไปแล้ว อันนี้บ่ได้ทิ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวสิไปเล็ม แกะออกมาเนาะนี่ก็กินได้เลย ค่ะดอกบัว อันนี้กินบ่ได้ด้วยจ้ะนี่ ที่เป็นอันนี้นะ เขาเอิ้นหยัง นี่นี่ นี่นี่ กินบ่ได้ เอาออกจ้ะ แกะออกเนาะ เดี๋ยวแกะก่อนเด้อ นี่จ้ะ อืม อันนี้คือ ใจของมัน ในการกินผักอาร์ติโชก อืม แซ่บ นุ่ม ละมุน อิ่มแล้วกินข้าวเหนียวเนี่ย อิ่มไวไว ไอ้บ่ถิ่มเลยจ้ะ เฮ็ดกับข้าวคาบเดียวกินได้หมดมื้อ ขนาดพ่อใหญ่ยังว่าหอม ไอตอนไอจีอ่ะไงบอกหอมหอม ไอก็บ่รู้ว่าเขามักแนวใดเนาะ สิเมื่อแล้วจ้ะ เมื่อนาแล้ว ผักหลายฮะ ไปกินแล้ว ปอกเลยเลยจ้ะ พ่อแม่มากินข้าวนำเฮาเด้อ เฮาอยู่ต่างประเทศเฮากินได้ เฮาได้กินหมกปลาแดก สมัยก่อนเนาะ พ่อแม่ บ่ว่ามีเห็ด จักจั่นหรือว่าหยังก็อย่า พ่อแม่สิอัด ช่องฟรีซท่าลูกจ้ะ แนวแซ่บๆเนาะ พ่อแม่สิคิดฮอดลูกอะนะ แต่เดี๋ยวนี้คืออยู่ต่างประเทศมันก็ได้กิน อ้ายเลยบอกพ่อแม่บอกกินโลดแบบมัน มันพอหากินได้หั้นนะ สมัยแต่ก่อนมากินแบบมาอยู่ต่างประเทศนะว้ายเพื่อจะได้กินอาหารไทยนี่บ่ได้ง่าย หากินยากเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบาย ขน้อยขอลาอิ่มละนา จำใจลาจาก สบายดี บ๊ายบาย